สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักในเดือนเมษายนของชาวมีนลัคนามีนนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีนในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ ไปดูกัน พลังงานหลักนะคะในดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนลัคนามีน เป็นอย่างไร High Priestess อืม ชาวมีน ชาวมีนผู้มีราหูทับลัคนาอยู่ในเวลานี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์สูงที่เวลาเราเจอกับความรักความสัมพันธ์ มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผย หรือเป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน หรือเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นแบบ แอล จี บี ที ก็ได้ ซึ่ง High Priestess สามารถเป็นไพ่ แอล จี บี ที ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น แอล จี บี ที พี่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีคำว่ารสนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วย แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า High Priestess ในที่นี้จะหมายถึงอะไร ในบางเคสอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่มีเซนส์สื่อสารถึงกันได้ก็ได้ แต่ แต่มันไม่ มันไม่แน่นอนอะ แบบ High Priestess คือเวอร์ชั่นสามวันดี สี่วันไข้อย่างนี้ได้ ค่อนข้างมีความสวิงสูงอยู่สำหรับไพ่ใบนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสถานการณ์รูปแบบในความสัมพันธ์ของมีนลัคนามีนจ้ะ เป็นอย่างไร มีนลัคนามีนสถานการณ์รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ร่ำเรียน มีไพ่ร่ำเรียน มีไพ่ชัยชนะ เจอกันในวัยเรียน เจอกันในสถานศึกษา เจ้าสำราญ แล้วก็ปลายทาง ความสัมพันธ์นี้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือเจอกันในสถานศึกษาก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ อืม เรียนจบแล้วต้องห่างกัน จบคอร์สแล้วต้องแยกกัน จบโปรเจกต์แล้วต้องแยกกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ด้วยสถานะณปัจจุบันของคนทั้งคู่ อายุที่แตกต่างกันสถานะทางสังคมที่มันมีคำว่าจรรยาบรรณเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยวไปดูกัน อย่างหนึ่งตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันสามารถไปถึงใครสักคนที่ค่อนข้างโดดเด่น ใครสักคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะได้ด้วย อืม อ่ะ ไปดูก่อน ว่านี้จะมาในโหมดไหน โอเค ขอไพ่ให้ความรู้สึกของคุณค่ะ คุณรู้สึกไงกับเขาคะมีน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ชาวมีน Chariot ต่างถิ่นแดนไกลได้ไหม ความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง ความสัมพันธ์ที่ต้องปรับตัว time zone ต่างกัน ชาวต่างชาติ Chariot เจ็ดถ้วย ความสัมพันธ์นี้มีคู่แข่งหรือความสัมพันธ์นี้ รู้สึกว่าเหนื่อยเพราะว่า เห็นแต่ใน ไอ จี ไม่เห็นตัวจริงเลย อ่ะ บางท่านเป็นอย่างนี้ได้ เนี่ย Hermit อืม สี่ถ้วย คุณครูกับนักเรียนหรือเปล่าจ๊ะ ติวเตอร์ป่ะจ๊ะ อืม The Fool แปดถ้วยเนี่ย พอมันจบคอร์ส พอมันจบอะไรแบบโปรเจกต์ สิ่งที่ต้องมาเจอด้วยกันบางอย่างก็แยกกันไปอ่ะ มีแปดถ้วย และสามารถมีช่วงอายุที่แตกต่างกันได้อย่างที่บอก เออ เขารู้สึกไงกับคุณคะชาวมีน เขารู้สึกไงกับคุณ คิงเหรียญ สามไม้ เนี่ย คุณและเขาห่างกัน แน่ๆ มีเหตุให้ห่างแน่ๆ มูน แอบเก็บเอาไว้บอกใครไม่ได้ทั้งนั้น สามดาบโธ่ รู้สึกไงกับเขา รู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่หกเหรียญ เดวิล อืม ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงนะ โอเคมา ชาวมีนมาดูกัน เอ่อ ขอดูไพ่แป๊บ ไปดูความรู้สึกคุณกัน อืม ชาวมีนพี่ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นรักระยะไกล แล้วก็ดูเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ เหมือน ไปเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยว หรือไปเจอกันใน เออ สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร นั่งดื่ม นั่งดริงก์อะไรอย่างเงี้ย มันดู มันดูเป็นอะไรที่เหมือนแบบมันเจอกันแบบ short term อะ ไม่รู้สิ แล้วมันก็เลยดูเหมือนแบบพบเพื่อเพียงผ่านยังไงก็ไม่รู้อะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ในระยะยาวไหม หรือว่ามันจะ มันจะจบลงแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง อีกอันนึงที่จะทำให้มีนรู้สึกถอดใจจากความสัมพันธ์นี้ได้อะ นอกเหนือจากไอ้เรื่องการเจอกิจกรรม short term เนี่ยนะ มันคือระยะทางที่ห่างไกล แล้วก็ อืม ความสัมพันธ์แบบมีทางเลือกตัวเลือก มีใครคนใดคนหนึ่งมี choice ในชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วมันเป็น มันรู้สึกเหมือนเราไม่ใช่ top priority สำหรับเขาอะ เหมือนเขาอาจจะตอบช้า เขาอาจจะเงียบ หรือเขาอาจจะเป็นคนแบบนิ่งๆ อะไรเงี้ย รู้สึกเหมือนเราพยายามที่จะเข้าหาสู้ ไฟท์ เล่นมุก สื่อสารอะไรหลายๆอย่างกับเขาเนาะ แต่ว่าดู ดูตัวเขาเองแล้วอะ ไม่ค่อยอินกับเราเลย มันเลยดูเหมือนทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มาแล้วมันดูไปอะ มันดูแบบจุดจบของความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่การได้ลงเอย แต่มันคือการหลุดออกไปจากกัน ค่อนข้างมีความกดดันสูง ค่อนข้างมีความกดดันสูงนะคะ บางท่านมี มีประเด็นในเรื่องราวของความไม่มั่นใจ ว่าสเปคเรากับสเปคเขามันคือเรื่องเดียวกันไหม เราชอบเขาแล้วเขาชอบเราหรือเปล่า บางทีเนี่ยมันหมายถึงรสนิยมตรงนี้ด้วย แอล จี บี ที อืม เราโอเพนสำหรับเขา เขาโอเพนสำหรับเราไหม อะไรอย่างงี้ได้ด้วย ถ้าไม่ใช่เราสองสามคนนะนะ พอมาในแถวข้างล่างในความรู้สึกที่เขามีกับเรานะฮะ ในความรู้สึกที่เขามีกับเราอะ มันเป็นความรู้สึกที่เขา เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เอางี้ก่อน เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ แต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของคอร์สที่มันจบไป หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาแวะเวียนมาเที่ยว ในที่ที่เราอยู่เจอกันได้ชั่วคราวแล้วก็จากไป เป็นแบบนั้น เคสต่อมาให้อีกเคสหนึ่ง เคสของความสัมพันธ์ที่คุณเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่ชอบเขาเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยอะ รู้สึกเหมือนแบบคนที่เข้ามาตอนเนี้ย ทำไมพยายามกับเราจัง แต่ฉันไม่อยากคุยด้วยเลย ฉันไม่อิน ช่วงเวลานี้คุณยังไม่อยากจริงจังกับใคร อยาก อยากปล่อยกายปล่อยใจไปกับ ไปกับความสุขในชีวิตตัวเองที่มีเท่าที่หาได้ เป็นแบบนั้น แต่พี่แอบมีความรู้สึกเหมือนกัน ถ้าเขาหายหน้าไปคุณก็น่าจะคิดถึงในระดับหนึ่ง แต่คุณชอบเขาไหม คุณไม่ชอบ คุณไม่ได้อินขนาดนั้น เห็นความพยายาม เห็นความสู้ อะไรก็ตาม แต่คุณไม่มีกระจายอยากจะลุกขึ้นมาตอบแชทเขา อยากจะดองแชทไว้ เขาจะแชทหนักขวาก็เรื่องของเขา เป็นแบบนั้นได้ ในส่วนของตัวเขา ปางตาย มี Devil มี Devil มีสามดาบ มี The Moon มีสามไม้ ทำไมถึงไม่มองเขา ทำไมถึงไม่หันมาคุยกับเขาดีๆ ทำไมถึงเย็นชา ทำไมถึงไม่เห็นแก่ใจเขาบ้าง ไม่สนใจเขาบ้าง ให้ความสำคัญกับคนอื่น คุณปฏิบัติดีกับทุกคน แต่ปฏิบัติไม่ดีกับเขา อย่างเงี้ย อ่ะ ให้ได้สองเคส จากในหน้าไพ่ที่ขึ้น เนาะ อ่ะ ไปดูกัน ว่าในแนวโน้มความสัมพันธ์กับชาวมีน ของชาวมีนกับเขาจะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวมีนกับคนคนนั้นค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวมีนกับคนคนนั้น ขอไพ่หน่อย มีสองถ้วยแฮะ อืม ยังไงนะ อ้าว สองถ้วยแปดถ้วยจ้ะ สองถ้วยแปดถ้วย หกไม้ อ๋อ โอเค Lover เอาแล้ว มีนแบบ เอาแล้ว พี่แมวแล้ว เก้าดาบ โอเค เคสแรกอะไม่อะไรมากเลย เคสแรกให้คุณสบายใจได้ว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาที่มันห่างหายกันไป แต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ keep contact ไว้ เพราะว่าทั้งคุณและเขาว่าเดี๋ยวน่าจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันใหม่ กลับมาเจอกันใหม่ อย่างชัดเจนด้วย chain ของคำว่าเนื้อคู่อะ แล้วก็ด้วย connection ที่มันมีนะ พี่รู้สึกอย่างนั้นกับไพ่ Emperor เรื่องของหน้าที่การงานจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกัน เพราะมันเป็น chain ของ connection เดียวกัน แล้วก็ความรู้สึกดีที่คุณมีต่อกัน มันไม่ใช่แค่แบบ รักแท้ในชั่วข้ามคืนแล้วหายไป เป็นอย่างนั้น อันนี้แสดงความยินดีกับชาวมีนที่แบบอยู่ในโหมดแบบกำลังเส้นเรื่องประมาณนี้ แต่ไอ้เส้นเรื่องที่สอง เส้น เส้นเรื่องของการที่เขาชอบคุณแต่คุณไม่ชอบเขาอะ sorry นะมีน คุณเจอคู่ละ คุณเจอคู่ละ แล้วจะบอกเลยว่าในความสัมพันธ์นี้ต่อให้คุณเครียดแค่ไหน แต่คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้เป็นคู่คุณ คุณจะผลักไสคู่คุณไม่ได้ ในจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กฎจักรวาล หรืออะไรก็ตามที่คุณเชื่อถือเขาส่งมาให้แล้ว คราวนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ คุณอย่าบอกนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วย ขอพรแล้วนั่นไม่ให้นี่ไม่ให้ ท่านอาจจะไม่ให้ในคนที่คุณขอ แต่ท่านให้คู่คุณได้ไง คุณมีของคุณอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นน่ะ จากที่เห็น คุณต้องรับผิดชอบตัวเอง <laughs> ถึงคุณจะไม่ชอบเขา แต่คุณต้องรับผิดชอบตัวคุณเอง เพราะเขาเป็นคู่คุณ ณ วันหนึ่ง เขาจะทำให้คุณรักจนได้ พี่รู้สึกอย่างนั้น <laughs> คุณจะแพ้ คุณจะแพ้เขา บอกเลย คุณจะแพ้เขา อ่ะ ไปดูกัน ไพ่แนะนำชาวมีนจ้ะ คนคนนี้เป็นคนของคุณนะ อย่างนั้นนะ เคยเห็นป่ะ พี่เคยเห็นแบบในเน็ตอะมีโพสต์อยู่ Sunrise Magician Sunlight Moonlight อยากจะวิ่งหนีไปซะเหลือเกิน Justice แล้วก็ไพ่สิบไม้ โอเค ในเคสแรกอะกฎของสังคมอะมันเป็นสิ่งที่ ขีดกำหนดไว้ให้ให้เราเดินตามเออให้เราเดินตามเพื่อความถูกต้องเพื่อความชัดเจน แต่ณวันหนึ่งอะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งถ้าคุณมั่นใจว่าทุกอย่างมันเคลียร์ เราอยู่บนความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครและไม่ได้มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในความสัมพันธ์อยู่แล้วคุณไม่ได้ไปทับที่ใครอะ วันเวลาจะพิสูจน์เองว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ ทุกๆความสัมพันธ์ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของคุณ ในส่วนของ ความสัมพันธ์แบบที่ เขาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขา อันนี้ก็ บอกเลยว่า คนคนนี้ พร้อมที่จะพยายามในความสัมพันธ์กับคุณอย่างเต็มที่ ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณไม่ได้เปิดรับเปิดใจให้คนคนนี้ไพ่ขึ้นเก้าเหรียญนะ เตรียมดูแลตัวเองได้เลย <laughs> เตรียมดูแลตัวเองได้เลย บางท่านอยู่ในจุดที่เรียกว่า เหมือนแบบ ผ่านโค้งมาแล้วอ่ะ คุณ อันนี้อาจจะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายของคุณก็ได้นะชาวมีนคุณไปคิดให้ดี คุณไปคิดให้ดี ในหลายๆคนอ่ะความรักผ่านเข้ามาง่ายในหลายคนความรักผ่านเข้ามาง่าย จะมีคนมารักมาชอบผ่านเข้ามาได้แต่กับบางคนมันไม่ง่าย บางคนมันไม่ง่ายชาวมีน เพราะฉะนั้นพี่เอาใจช่วยคุณ <laughs> นี่อาจเป็นรถด่วนขบวนเออรถด่วนขบวนสุดท้ายของคุณก็ได้ว้าย ลิ้นพันกัน ไพ่แนะนำสิชาวมีน อัพร่างใหม่เออดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีหยุดถามว่าทำไม <laughs> เรื่องบางเรื่องก็ไม่มีเหตุผลนะ เรารู้สึกอย่างนั้นได้ โยกย้ายเนี่ยความสัมพันธ์นี้มีเรื่องระยะทางแต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะฮะ ความหวังเนี่ย มันเหมือนตอนนี้ชาวมีนถ้าคุณคือคนที่กำลังเหมือนรอคอยความหวังรอคอยคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งห่วงยางมาให้คุณแล้วอ่ะเขาว่าเป็นห่วงยางของคุณ แต่มันอาจจะไม่ห่วงยางอันที่คุณอยากที่จะได้ แต่มันคือห่วงยาง มันคือความหวังของคุณคือคู่ของคุณหนึ่งในคู่ของคุณ อย่างที่บอกถ้าไม่รับไว้อยู่เป็นโสดนะ ขอไพ่แนะนำค่ะอีกอันหนึ่ง ขออีกสักใบจ้ะ ขออีกสักใบ อย่าปล่อยให้ยืดเยื้อ อืม พลังงานใดๆในความสัมพันธ์บางทีไอ้คำว่าอย่าปล่อยให้ยืดเยื้อตรงนี้พี่อาจจะกำลังมีความรู้สึกว่าคุณกำลังพยายามชักเขย่ออยู่กับสิ่งที่คุณไม่ยอมรับอะ เหมือนเราต้องการใครสักคนฉันต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ไอ้คนคนนี้ที่คุณต้องการอะเขาเป็นคนที่เปลี่ยนให้คุณไม่ได้อะ แต่มันมีคนในแบบสเปคที่คุณต้องการถ้าคุณ list ขึ้นมาอะไรเงี้ยมีอยู่แต่อาจจะไม่ใช่คนเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณไปพิจารณาดูว่าคุณอยากใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้นาย A แบบนาย A เลยนะที่เขาเปลี่ยนอะไรให้คุณไม่ได้เลยแต่เป็นคนคนนี้กับนาย B ซึ่งไม่ใช่นาย A แต่เป็นทุกทุกอย่างในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ และที่คุณจำเป็นที่ต้องมีในชีวิตลองคิดดู นะจ๊ะ อ่ะไพ่แนะนำอ๋อไพ่แนะนำจ้ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ อย่ารออีกเลย ในบางความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะอยากบอกเขา <laughs> อย่ารออีกเลย ฉันไม่ได้ชอบเธอหรอกอย่ารอเลยอ่ะ เดี๋ยวดูสิ ไม่มีเธอไม่สนุกเลยอืม ถ้าเราอินกับใครเราก็อยากจะอยู่กับคนคนนั้นไง รักสามเศร้าอ่ะในบางเคสมีเรื่องราว third party อุตส่าห์จะไม่อ่าน แต่ก็ไพ่ก็เป็น High Priestess มาเลือกคนผิด มีคนอยากจะมาเลือกคนใหม่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันมีโอกาสด้วยนะ มันมีโอกาสด้วยนะ ในหน้าไพ่ที่ขึ้นไม่ได้คุยกันนานเลยนะเนี่ยมีใครสักคนอยากที่จะคุยกับคุณอยู่ ชาวมีนลองดูซิว่าคนคนนี้ เขาจะเป็นคนที่ กลับมาแล้วมอบความสุขให้คุณได้หรือไม่หรือคือหน้าไพ่ที่สลับกันแต่ว่ามัน มันเป็นหน้าไพ่ของคนได้ลงเอยแน่ๆด้วยสองถ้วยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขยับนะจ๊ะ ด้วยสองถ้วย และแปดถ้วยตรงเนี้ยแปดถ้วยตรงเนี้ยถ้าใครหายไปจากชีวิตคุณน่ะเขามีโอกาสกลับมานะคราวนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะมีเรื่องราวเป็นเราสองสามคนจริงไหม เลือกให้ถูกแล้วกันถ้าโอกาสนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืมประมาณนี้ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงความรักในเดือนเมษายนของคุณค่ะชาวมีนลัคนามีนขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ